ทรัมป์เตรียมประกาศใช้ Insurrection Act หรือกฎหมายว่าด้วยการปราบกบฏ อ้างเพื่อปราบเหตุความวุ่นวายในหลาย ๆ รัฐ โดยเฉพาะรัฐเดโมแครต พร้อมใช้อำนาจระดมกองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิหรือ NationalGuard มาเป็นของส่วนกลาง เรื่องราวเหล่านี้ทรัมป์ทำได้หรือไม่ ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าทรัมป์กำลังใช้อำนาจที่เกินขอบเขตด้วยหรือไม่ การเมืองภายในของสหรัฐอเมริกาต้องบอกว่าตอนนี้ร้อนแรงอย่างยิ่งนะคะ บางคนถึงกับบอกเลยว่าอเมริกากำลังลุกเป็นไฟ เมื่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ค่ะได้ประกาศว่าเขาอาจจะใช้กฎหมายว่าด้วยการปราบจลาจล Insurrection Act นะคะ หรือมีอีกชื่อหนึ่งก็คือกฎหมายว่าด้วยการปราบกบฏภายในประเทศ แล้วทำไมทรัมป์ถึงเตรียมจะประกาศใช้นะคะทรัมป์บอกว่าจริงๆ ยังไม่ได้มีการประกาศใช้กฎหมายนี้ แต่เปิดทางที่พร้อมจะใช้เต็มที่ในการระดมกำลังทหารเข้ามา ทรัมป์มองว่าทั้งเหตุอาชญากรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้น และการประท้วงต่อต้านหน่วยงานศุลกากรและตรวจคนเข้าเมืองของสหรัฐหรือว่า ICE ที่เดินหน้าจับผู้อพยพอย่างหนักหน่วงในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาที่ทรัมป์อยู่ในตำแหน่ง มันจึงเกิดการประท้วงต่อต้าน ICE อย่างหนักหน่วงในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาโดยเฉพาะ ในรัฐที่เป็นสายเดโมแครต อย่างเมื่อสุดสัปดาห์นะคะมีเหตุประท้วงต้าน ICE เกิดขึ้นทั้งในชิคาโกแล้วก็ที่พอร์ตแลนด์ ทรัมป์บอกว่าพวกคุณลองดูสิ่งที่เกิดขึ้นในพอร์ตแลนด์ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ดูสิ มันเผาผลาญเหมือนกับหลุมนรกเลย
Because these Democrats are like insurrectionists, okay? They're so bad for our country. So their policy is so bad for our country.
ซึ่งทรัมป์เนี่ยเขามองนะคะว่ากลุ่มก่อการร้ายภายในประเทศที่เป็นสายซ้ายจัดนี่แหละที่ลุกฮือประท้วงขึ้นมาเพื่อต่อต้านตัวเขานะคะ พร้อมกับเรียกระดมกองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิหรือว่า NationalGuard เนี่ยเข้ามาเพื่อระงับเหตุด้วย แต่การระดมที่ว่านี้ทรัมป์ไปสั่งให้ NationalGuard จากรัฐอื่นค่ะเข้าไปจัดการในอีกรัฐหนึ่งยกตัวอย่างเช่นเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทรัมป์สั่งให้ NationalGuard จากเท็กซัสไปที่นครชิคาโกในรัฐอิลลินอยส์ทรัมป์สั่งให้ NationalGuard จากแคลิฟอร์เนียไปที่พอร์ตแลนด์โอเรกอนนะคะ แต่ว่าทางศาลรัฐบาลกลาง ผู้พิพากษาตั้งโดยทรัมป์นะคะ ได้ออกคำสั่งขวางไม่ให้ทรัมป์ส่ง NationalGuard จากแคลิฟอร์เนียไปยังพอร์ตแลนด์ ตรงนี้พอศาลสั่งทรัมป์ก็ยิ่งเคืองค่ะ หาว่าศาลเนี่ยขวางไม่ให้เขาปราบผู้ก่อการร้ายในประเทศ สายซ้ายจัด เขาก็อาจจะประกาศใช้กฎหมายปราบกบฏนี่แหละ เพราะหากคนยังถูกสังหาร หากศาลยังคงขวาง หรือหากเหล่าผู้ว่าการรัฐยังคงปฏิเสธ ที่จะทำตามที่เขาสั่ง กฎหมายปราบกบฏจะถูกนำมาใช้อย่างแน่นอน แล้ว Insurrection Act นี้คืออะไร เกิดขึ้นเมื่อปี 1807 ค่ะ โดยประธานาธิบดีโทมัส เจฟเฟอร์สัน เป็นการเปิดทางนะคะ ให้ประธานาธิบดีของสหรัฐนั้น สามารถที่จะใช้กองทัพในการจัดการกับกลุ่มผู้ก่อจลาจลหรือว่าผู้ก่อเหตุกบฏนะคะ ถ้าหากว่าจำเป็น ทั้งระดมทหารบก ระดมทหารเรือ รวมไปถึงการสั่งการให้ National Guard เนี่ยมาอยู่ที่ส่วนกลาง หรือที่เรียกกันว่า Federalized ได้ด้วยนะคะ หากพบว่ามีพฤติการการก่อกบฏต่อสหรัฐอเมริกา อีกคำถามคือ อ้าว มีการนำกองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิ หรือว่า National Guard จากรัฐอื่นระดมไปที่อีกรัฐหนึ่งได้ด้วยเหรอ แล้ว National Guard จริงๆ อยู่ใต้บังคับบัญชาใครกันแน่ ก็ต้องบอกว่าจริงๆ แล้ว National Guard ก็เป็นเหมือนกองกำลังสำรอง ที่แต่ละรัฐเนี่ยผู้ว่าการรัฐเป็นผู้บังคับบัญชาของ National Guard เหล่านั้นนะคะ แต่ทรัมป์ก็สามารถที่จะ Federalize หรือทำให้ National Guard เนี่ยถูกถ่ายโอนมาอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของประธานาธิบดีแล้วก็กระทรวงกลาโหมได้ด้วยเหมือนกัน อย่างเช่น กรณีเช่นนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นในกรณีของการเกิดสงคราม การก่อการร้ายใหญ่ ๆ หรือความไม่สงบที่รัฐนั้นๆ ไม่สามารถที่จะควบคุมได้ แม้ว่ากฎหมายจะเปิดทาง แต่ว่าทุกครั้งที่มีการอ้าง Insurrection Act ก็มักจะถูกวิจารณ์อย่างหนักนะคะว่านี่คือการใช้อำนาจที่เกินขอบเขต แล้วก็สุ่มเสี่ยงต่อการทำให้เกิดความขัดแย้งที่ลุกลามบานปลายมากขึ้น หรือตอนนี้มันถึงขั้นเกิดกบฏในสหรัฐแล้วจริง ๆ หรือเปล่า หากว่าทรัมป์ประกาศใช้กฎหมายปราบกบฏนี้จริงนะคะ รัฐบาลของทรัมป์ก็น่าจะต้องเผชิญกับการฟ้องร้องคัดค้าน โดยจะท้าทายการ ตีความกฎหมาย
If you look at Chicago, Chicago is a great city where there's a lot of crime.
และก็เงื่อนไข ตามที่บัญญัติไว้ในบทบัญญัติ ดั้งเดิมของ
But if the governor can't
กฎหมายนี้ อีกทั้งการที่มีการส่งทหารที่ทำให้เป็นของรัฐบาลกลางเนี่ยเข้าไปในรัฐโดยที่เจ้าหน้าที่ของรัฐนั้นไม่ได้เห็นด้วย ก็ดูจะเป็นการลุกล้ำอำนาจอธิปไตยแบบเป็นรูปธรรมมากทีเดียวค่ะ